เชียงรายครับก็มีการมอบเงินค่าล้างโคลนเช่นเดียวกัน ชาวเชียงรายก็ดีใจนะครับได้รับเงินค่าล้างโคลนครอบครัวละ 10,000 บาท แม้จะไม่มากแต่ก็มีผลดีต่อจิตใจครับ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ GMS จังหวัดเชียงราย นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายวันชัย จงสุธานามณี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เดินทางมาตรวจความเรียบร้อย แล้วร่วมดำเนินการแจกจ่ายเงินค่าล้างโคลนครอบครัวละ 10,000 บาท ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในช่วงเดือนกันยายน 2567 ที่ผ่านมา ได้มีการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงรายก่อน เป็นพื้นที่แรก มีผู้ได้รับการช่วยเหลือ 7,483 ครัวเรือนครับ
โดยก่อนหน้านี้รัฐบาลได้อนุมัติให้จัดสรรเงินทดรองราชการในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดวงเงิน 300 ล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายด้านการดำรงชีพและค่าล้างทำความสะอาดดินโคลนที่อยู่อาศัยหลังละ 10,000 บาทในอำเภอแม่สายและอำเภอเมืองเชียงราย รวม 292 ล้าน 143,249 บาท และในครั้งนี้ค่ะเป็นการช่วยเหลือเพิ่มเติมจะเริ่มทยอยแจกไปจนถึงประมาณวันที่ 2 เมษายนนี้
ขณะที่นางกนิกาจันมาชาวชุมชนทิวรัตน์ได้บอกนะครับว่ารู้สึกดีใจมากที่ทางภาครัฐไม่ทอดทิ้งชาวบ้าน จะสามารถนำไปต่อยอดการดำรงชีวิตได้ แล้วก็นำเงินไปซื้อประตูบ้านใหม่ ที่เหลือก็ซื้อของใช้ในครัวเรือนเพื่อดำรงชีพต่อไปด้วยนะครับ
เช่นเดียวกับทางด้านนายมณีและนางคนึงนิดจานโอชาวชุมชนห้องลี่บอกว่าทรัพย์สินและบ้านเสียหายกว่า 200,000 บาทค่ะ แต่ว่าส่วนตัวนั้นรู้สึกดีใจมากแม้จะเป็นเงินไม่มากเมื่อเทียบกับความสูญเสีย แต่ก็มีผลต่อจิตใจที่จะให้มีกำลังในการก้าวเดิน หรือว่าต่อสู้ต่อไปในอนาคตค่ะ
ก็ดีใจกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าแม้เงินจะไม่มาก